เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตแจ้งหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ
ครับ
สองเก้าสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสี่หนึ่งห้านะคะ อยู่ที่ตำบล ปือและนะคะอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งคนที่เอาข้อมูลของคุณอิสมาแอร์นะคะ ไปลงทะเบียนนะคะ มีการลงทะเบียนเข้ามาที่ร้านอินเทอร์เน็ตเบส ดอท คอม นะคะ ในโครงการ True Smart เนี่ยในโครงการของ ที่มีการเข้าร่วมนะคะ กับทางทาง True ดี แท็ก นะคะ ร้านนี้นะคะจะอยู่ที่ อ่าจังหวัดระยองนะคะ อยู่ติดกับ ท่าเรือหน้าด่าน นะคะ อยู่ที่บ้านเพจังหวัดระยอง
อืม
ซึ่งคุณอิสมาแอร์เนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ ที่จังหวัดระยอง ซึ่งอยู่คนละเขตคนละจังหวัดเลยถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือข้อมูลของคุณนะคะ อาจจะเกิดมาจากการรั่วไหลมาจากช่องทางใดช่องทางหนึ่ง
อืม
จนทำให้มีผู้ไม่หวังดีนะคะ ที่แสวงหาผลประโยชน์จากข้อมูลของคุณเนี่ย และมีการนำเอาข้อมูลของคุณนะคะ ไปทำการลงทะเบียนเปิดเบอร์มือถือใช้งานที่ร้าน เบส ดอท คอม อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ที่ทางเราต้องติดต่อเข้ามาแจ้ง เพราะว่าเบอร์ดังกล่าวมีการลงทะเบียนเข้ามาตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะ ไม่มีการโทรเข้าโทรออกนะคะ ในการใช้งาน
ครับ
แต่มีการจัดส่งข้อความหลอกลวงนะคะ เกี่ยวกับ
อืม
ชักชวนคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนเล่นพนันออนไลน์นะคะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
ครับผม
และตอนนี้นะคะมีผู้เสียหาย ร้องเรียนเข้ามานะคะ ที่หน่วยงานของกสทชนะคะ หรือว่าโทรคมนาคมนะคะว่าให้ติดต่อเข้ามาสอบถาม คุณอิสมาแอร์นะคะ เกี่ยวกับเบอร์ดังกล่าวที่มีการลงทะเบียนเข้ามา ซึ่งในส่วนตรงนี้ ตัวของคุณเองก็ได้ยืนยันแล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง และไม่เคยลงทะเบียนของเครือข่ายดีแท็กถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้คือเราจะทำการช่วยเหลือนะคะ คุณอิสมาแอร์ นะคะ ในการระงับเบอร์ตรงนี้ให้
ครับ
แต่ว่าคุณจะต้องให้ความร่วมมือกับทางศูนย์ดีแท็กด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ คนที่เสียหายก็คือตัวของคุณเองแล้วก็ศูนย์ดีแท็กด้วยนะคะ ที่จะต้องมานั่งรับผิดชอบนะคะ ทางด้านกฎหมาย เพราะว่าคนที่เอาข้อมูลของคุณไปลงทะเบียนเนี่ย ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขามีข้อมูลของคุณมากน้อยแค่ไหน และเอาข้อมูลของคุณเนี่ยไปลงทะเบียนไว้กับร้านไหนบ้าง
ครับผม
ที่น้อยๆตอนนี้ก็คือร้าน เบส ดอท คอม นะคะ ที่มีการลงทะเบียนเข้ามาเมื่อวันที่เจ็ด เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ถ้าหากว่าคุณนะคะ
ครับ
อ่า ไม่อยากตกเป็นผู้เสียหาย หรือว่านะคะ
ครับ
เป็นผู้ต้องหานะคะ โดยที่เราไม่ได้ทำความผิด
ครับ
และจะต้องถูกเชิญตัวไปสอบสวนหรือว่าออกหมายเรียกหรือว่าถึงหมายจับได้ ตรงนี้คุณจะต้องยืนยันกับทางเจ้าที่นะคะ ว่าคุณไม่ได้เป็นคนไปลงทะเบียนเบอร์นี้ที่ร้าน เบส ดอท คอม จังหวัดระยองนะคะ